วันค anyway, uh, hmm. oh, yeah. to uh. so, um, ้ายวันเกิดของคุณอมครับผมคุณอมอยู่มุ้ไหนเอ่ยอยู่ทีนีุมแล้วก็คุณนัทธน์ลังนะครับผมคุณนัทธน์ลังอยู่ในางใช่ปุเบหรือเปล่าไม่แน่ใจสอันเียส่ สำหบใครที่ไม่ได้ขอชื่อก็ต้องขอไปด้วยกันนะพา่สูงมากในเดือนแห่งความรักนะเดือนเดือนเดือนอมาเแล้วตอนนี้กันแล้ผมนะเดือนแามรักผแล้วก็วันวาเลนไท์ด้วยขปด้พิเสษด้วยนะสูงมากพี่สุหนคที่ยังสออยู่ีนะดวับผมนะเอาเบสบตลอด ที่เั่นรอคอยกดมีอยู่ว่าเอาวันนี้ใครใส่เสื้อคู่มาบ้างนที่แสดงตัวว่าได้ไปแล้วนะครับผมสบอรณ์บอกให้ทุกคนไม้รู้กันมีไหมคุณนิ